ไหนๆพูดถึงพี่จองถึงพี่คาแลนแล้วเอาสักนิดหนึ่งความน่ารักของเขาการที่คุณได้ใกล้ชิดเขาสิ่งที่คุณ ชื่นชมเขาอะหรือชื่นชอบเขามันคือเรื่องไหน
คือตัวคาแรกสนิทก่อนแต่พี่จองอย่างเงี้ยสนิทเพิ่งมาเจอกันในคลิปที่1คลิปที่2ไปเผาข้าวหลาม
ครับ ครับ ครับ
ภาพจำจูดี้ก็คือไป หัก
หักอ้อยหักอ้อยเอ่อ
อ้อยที สุพรรณเผาข้าวหลามที่คอนถม
เออ เออ
แล้ววันนั้นจูดี้รู้สึกว่าเหนื่อยมากจูดี้ง่วงนอนแต่ว่าเรากินอะไรกันเยอะมากกินทั้งข้าวเหนียวกินทั้งอาหารเยอะมากหมูกระทะอีกพี่จองคงจะกลัวว่าจูดี้อ่ะพี่จองหาเล่นกลัวว่าจูดี้อ่ะตื่นเช้ามาจะโล่งไหมจะขับถ่ายดีไหมก็เลยบอกว่าจูดี้ออกไปซื้อนมเปรี้ยวไหมเพื่อจะได้มากินตอนเช้ามาจะได้แบบลงไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากขอล้างหน้าแล้วนอนเลย
เออ อืม เออ
จูดี้ก็ออกไปแต่สองคนนี้ออกเดินออกไปซื้อร้านสะดวกซื้อ
เออ
แล้วก็ไปเอานม
เออ
เปรี้ยวแขวนหน้าประตูแล้วพี่จองเพิ่งมีไลน์พี่จองครั้งแรกไลน์จูดี้กับพี่จองคำแรกที่คุยกันคือพี่จองส่งนมเปรี้ยวหน้าประตูมาให้แต่ไม่กล้าเคาะประตูเพราะกลัวตื่นและจะนอนไม่หลับอีก
เออ โอ้โห
เขาดูแลเราขนาดนั้นอ่ะ
เออ
นี่คือหลังกล้องถ่ายเสร็จแล้ว
เออ
ประมาณ4 ทุ่มจูดี้หลับตั้งแต่3 ทุ่มครึ่งแล้ว
เออ
ตื่นเช้ามานมวางที่เดิมเหมือนที่เดิม
นมบูด นมบูด ตื่นเช้ามามันเปรี้ยวกว่าที่มันควรจะเปรี้ยวอืม
เปรี้ยวดิจะเปรี้ยว มันเปรี้ยวเพราะว่าเล็กตัวประทับมันไปทั้งคืนแล้วอ่ะคือนี่ความน่ารักของเขา
<laughs> เออ เออความน่ารักของเขามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
คือเขาแอบดูแล มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วบอกว่าเฮ้ยทุกคนจะเห็นว่าน่ารักมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เออ อืม
จริงๆใช่
ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ประทับใจในตัวเขาได้
แป๊บหนึ่งนะ